สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับผม อยู่กับช่อง Aob Sanuan รถดั้มซิ่งกันอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็พามาดูการทำทาง ไล่ทางในเขตถนน บ้านฉันเพลไปบ้านอะไรเนี่ย บ้านระไซครับทุกคน วันนี้ก็พามาดูรถเทดินครับ รถหกล้อดำนะทุกคนนะ กับบรรยากาศช่วงใกล้เที่ยงครับ เอ้ย เทดินน้ำ ไปเลยครับ รอดูคันต่อไปครับทุกคน นี่ก็มาเททำทางครับตรงนี้นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมไปถ่ายฝั่งนู้นครับ แมคโครมาเคลียร์ดินนะครับ ตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ก็มาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะครับ กับการทำทางนะครับ มาอีกรอบแล้วคันเดิม เทได้ทั้งวัน ช่วงเช้าน่าจะเทฝั่งนู้นครับทุกคนนะ นู่นฝั่งนู้นครับ ช่วงสายๆ ก็มาเทฝั่งนี้ครับทุกคน ยาวเลยลูกพี่ โยกครับโยก ดินเปียกนะทุกคนนี่นะครับ เป็นดินกรวดแต่เปียก ถนนแบบนี้ ดินแบบนี้เหมาะกับการทำถนนมากครับทุกคนนะ ไม่มีติดครับผม สะอาดเอี่ยมอ่อง ปิดท้ายแล้วเว้ย อ๋อ ไม่ตีไม่เป็นไรครับ ไปต่อ นี่ครับ อีกคันมาแล้ว อ่ะ ถอยมาอีกคันแล้วครับผม เทด้วยกันด้วยสองคันครับ ท้ายเปิดแล้วครับ ยกเลย ท้ายเปิดปั๊บเลยนะ ไป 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 แจ๋ว ฝั่งนู้นเขาก็กำลังทำสะพานอยู่ครับทุกคน เส้นทางถนนเส้นนี้ก็คือบ้านฉันเพลนะครับ ไปฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ก็บ้านรถไฟครับ ทุกคน นี่เขตตำบลปราสาททองครับ นี่ก็ไม่ใช่ตำบลตะโกกนะ ตำบลปราสาททองครับทุกคน อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ได้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเด้อ